สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือนะคะ และเปิดไปในหัวข้อ Unit นะคะ Unit 3 นะคะ Unit 3 เรื่องอะไรคะ เรื่อง Sports Day นะคะหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะสำหรับการบ้านนะคะ คุณครูได้ทำการตรวจและบันทึกคะแนนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และนักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ไปกรอกแบบบันทึกคะแนน แบบบันทึกใน Google Drive นะคะ ลิงก์คุณครูได้ส่งไปให้แล้วนะคะให้นักเรียนไปทำให้เรียบร้อยด้วยเพื่ออะไร คุณครูจะประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์มี 8 ประการนะคะ เราเรียนได้ความรู้และเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ เพราะการที่คุณครูให้นักเรียนได้ทำนั่นหมายความว่าคุณครูจะต้องให้นักเรียนประเมินตนเองด้วย โดยจะต้องมีหลักฐานในการนำไปกรอกนะคะ คะแนนแต่ละวิชานะคะ ขอให้นักเรียนให้ความร่วมมือด้วยนะคะ รบกวนด้วยนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนคนใดบันทึกแล้วนะคะ ก็ขอบใจมากนะคะ และหลายคนบันทึกมาก็ผิดนะคะให้นักเรียนลงเป็นคะแนนนะคะ ไม่ได้ลงเป็นคำศัพท์นะคะให้นักเรียนไปทำการแก้ไขด้วย หากนักเรียนคนใดที่ได้ลงเป็นคำศัพท์นะคะคุณครูจะไม่เอ่ยชื่อนะคะ เพราะยังให้เกียรติกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะทีนี้เรามาเรียนในเนื้อหาในหนังสือเรียนเลยค่ะนักเรียนเปิดหน้าที่ 45 นะคะ เปิดหน้าที่ 45 เปิดหน้าที่ 45 นะคะ การบ้านของสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนส่วนใหญ่ทำถูกนะคะ คือทำถูกเลยแหละ เพราะถ้าเกิดว่าทำผิดเกิน 5 คน คุณครูจะมีคลิป อธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ แต่จากการตรวจนะคะ จากการตรวจ นักเรียน หลายคนทำถูก นะคะ คือเกือบทำถูกหมดนั่นแหละนะคะ มีแต่ว่าบางคนลายมือสวยและลายมือไม่สวยสำหรับคนที่ส่งมานะ คนไหนที่ยังไม่ส่งก็ทยอยส่งกันมาได้นะคะ ถามว่าทำไมคุณครูไม่ลงให้ คุณครูตรวจให้ทุกใบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าครูลงไปในกลุ่ม เพราะกลุ่มของครูมันเป็น Open Chat ถูกไหม ถ้าลงเยอะๆ ลงรูปมากๆ มันจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ มันจะเป็น ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ มันจะเป็นการละเมิดกฎที่ Open Chat ตั้งไว้นะคะ คุณครูจึงได้ตรวจนะคะ เพราะถ้าไม่ตรวจคุณครูก็ไม่มีคะแนนให้ นะคะ แล้วคุณครูจะทวงถามนักเรียน หากคนไหนที่ยังไม่ส่งนะคะ ตอนนี้ คุณครูยังให้โอกาส ยังรอนะคะ เพราะว่าหลายคนก็มีความจำเป็นที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ แต่รบกวนให้นักเรียนช่วยส่งการบ้านย้อนหลังด้วยนะคะ บางคนทราบมาว่าหลายวิชาด้วย เพราะฉะนั้นคุณครูจึง ขอความร่วมมือด้วยนะคะ เปิดหน้าที่ 45 แล้วเนาะ ฟังบ่นเยอะแล้วเรียนดีกว่าเนาะ อ่ะ หน้านี้นะคะ หน้านี้ จะมีรูปภาพมาให้นะคะ การฝึกพูด การเล่นกีฬา การใช้ have to กับ can กับ can นะคะมาดูก่อนที่เราจะเรียนเราต้องเรียนหลักไวยากรณ์แกรมมาก่อนใช่ไหม เพราะอยู่ๆก็ touch ball your hand can อะไรไม่รู้เรื่องถูกไหมคะ มาดูอยู่ๆก็บทสนทนา you can touch the net dash volleyball อะไรเนาะ มาดูนะคะ แกรมมาและไวยากรณ์วันนี้ แกรมมาและไวยากรณ์วันนี้อยู่ในหน้าที่ 48 นะคะ ดูในหน้าที่ 48 รูปประโยคที่ใช้สื่อความหมายจำเป็นต้องทำ ไม่จำเป็น ต้องทำ สามารถทำได้ ไม่สามารถทำได้นะคะ การใช้ have to นะคะ การใช้ have to จะใช้ในกรณีที่สถานการณ์เป็นตัวบังคับ ให้เราจำเป็นต้องทำ ซึ่งเราอาจจะไม่อยากทำก็ได้ แต่มันเป็นกฎหรือข้อบังคับที่ให้เราทำ เป็นกฎกติกามารยาทที่ได้วางกันไว้ นะคะ ทีนี้มาดูเนื้อหา ว่า verb to have จำได้ใช่ไหมคะ verb to have verb to have ประกอบไปด้วย have have กับ has ใช่ไหมคะ อ่ะ have have ใช้กับประธานที่เป็น พหูพจน์ ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ส่วน has ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ ส่วนมีคำว่าอะไรบ้าง คุณครูจะไม่ทบทวนนะ เพราะว่าหวังว่าคงจะจำกันได้นะคะ หวังว่าคงจะจำได้แค่บอกว่าใช้ verb to have นะคะ ใช้ verb to have แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธอ่ะเดี๋ยวมาดูประโยคบอกเล่าก่อนดีกว่าเนาะ ประโยคบอกเล่า มาดูประโยคบอกเล่ามาดูทีละอย่างเนาะ ถ้าบอกไปทีเดียวนี่อาจจะแบบ จำไม่ได้สับสน เนาะ อ่ะ มาดูประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าที่หมายความว่าจำเป็นต้องทำ เพราะมันเป็นกฎกติกาบังคับ เราอาจจะไม่อยากทำหรือเราต้องทำนะคะ มาดูโครงสร้างประโยค have พูดผิดขออภัยค่ะ you have to นักเรียนจะใช้ have to หรือ had to ขึ้นอยู่กับประธาน subject โอเคนะ ขึ้นอยู่กับประธานนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องทำ สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำก็คือกติกาที่ได้วางเอาไว้ in ต้องใส่ทุกครั้ง แล้วก็บอกประเภทกีฬา คือกฎกติกาของกีฬาประเภทนั้นนะคะเอามาดูนะคะ you have to โครงสร้างประโยคเลย แต่ไม่ใช่เป็นคำว่า you ทุกคำนะ ไม่ใช่นะ นักเรียนจะใส่อะไรก็ได้ ประธาน subject เอกพจน์พหูพจน์นะคะ have to roll the ball to other people in basketball in เป็นข้อบังคับที่จะต้องใส่นะคะ เพราะเขาบอกว่ากฎกติกาของบาสเกตบอล คือในกีฬาบาสเกตบอลคุณจำเป็นจะต้องส่งลูกให้ผู้อื่น ก็คือบ้านเราก็คือเลี้ยงลูกส่งให้ผู้อื่นให้คนอื่น เพื่อที่จะไปชูตใช่ไหมเข้าใจนะคะเอามาดูประโยคปฏิเสธ มาดูประโยคปฏิเสธข้อที่2นะคะ คือไม่จำเป็นต้องทำ ไม่จำเป็นต้องทำ don't don't ที่แปลว่าไม่ have to ประธาน Don't have to เป็นคำบังคับนะคะ สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำก็คือคำ adjective คำกริยา หรือกิจกรรมที่จะต้องทำ be tall นะคะ in basketball in เป็นคำบังคับ กีฬาขึ้นอยู่กับประเภทนั้นที่นักเรียนเขียน ในกีฬาบาสเกตบอลคุณไม่จำเป็นต้องตัวสูง ก็สามารถเล่นได้นะคะมาดูต่อค่ะ ข้อที่ 3 รูปประโยคที่สื่อความหมายว่าทำได้ ทำได้หรือว่าอนุญาตนะคะเหมือนที่เราเรียนกันไปแล้วเรื่อง can กับ can't จำได้ใช่ไหมคะที่เราเคยเรียนไปว่า ฉันสามารถเดินได้ ฉันสามารถวิ่งได้ ฉันไม่สามารถ นกไม่สามารถเดินได้ อะไรประมาณนั้นนะคะมาดูคำว่า can ประธาน ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ can สิ่งที่สามารถทำได้ สิ่งที่สามารถทำได้ in ชื่อกีฬา You can touch the ball in football คุณในกีฬาฟุตบอลคุณสามารถเตะลูกบอลได้นะคะ เตะลูกบอลได้ มาดูประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธที่ไม่ได้ไม่บอกว่าไม่ให้ทำ ไม่สามารถทำได้ แต่ไม่ใช่ข้อห้าม ถูกไหมคะ You can สิ่งที่ไม่สามารถทำได้ In ชื่อกีฬา You can touch the net in volleyball ก็คือในกีฬาวอลเลย์บอลคุณไม่สามารถแตะหรือสัมผัสตาข่ายได้ โอเคนะคะอันนี้คือโครงสร้างที่เรียนไปเมื่อกี้ แต่เขานำมาเขียนให้มันชัดเจนขึ้นนะคะส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ ให้เรียนเปิดหนังสือเรียนกลับไปหน้าที่ 45 ก่อนค่ะ นักเรียนดูหน้า 45 นะคะ เขาจะมีคำระบุมาให้เลยว่านักเรียนต้องใช้คำว่าอะไรนะคะ ขอเลือกมาให้แล้วนะคะ ข้อที่ 1 can ข้อที่ 2 have to ข้อที่ 3 can นะ แล้วเปิดไปหน้าถัดไปหน้า 46 เขาก็ระบุมาให้เลยนะคะ เขาระบุมาให้เลย มาดูตัวอย่าง บทสนทนาตัวอย่างนะคะ มาดูบทสนทนาตัวอย่างนะคะ อันนี้เขาเอาข้อไหนมาเนาะ เขาเอาข้อไหนมาเนาะเดี๋ยวนักเรียนช่วยดูพร้อมกับครูสิคะ นักเรียนดูนะ นึกออกยัง ข้อที่1เนี่ยเขาไม่ได้บอกประเภทกีฬาใช่ไหม ข้อที่2เขาก็ไม่ได้บอก แต่ในรูปภาพบอกนะ ว่าข้อที่1กับข้อที่10คือฟุตบอล ก็คือนี่คือกฎกติกาหรือว่าสิ่งที่ทำได้สิ่งที่ทำไม่ได้ มีข้อที่1ฟุตบอลแล้วก็ข้อที่10เห็นไหมคะ ส่วนข้อที่ กอล์ฟเห็นไหมกอล์ฟ วอลเลย์บอลบาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส ดูดีๆนะว่าข้อไหนตรงกับรูปภาพไหนเขาบอกประเภทกีฬามาให้แล้วนะคะ เมื่อกี้เราดูข้อ7นะ เมื่อกี้เราดูข้อ7เราดูข้อ7เพราะมันมีคำว่า touch กับ net นะคะ แล้วข้อ7เนี่ย คือรูปภาพ อยู่นี่ข้อ7ก็คือวอลเลย์บอล มาดูโครงสร้างประโยคของ can นะ เขาบอกว่า can ใช่ไหม ใช่ไหม ทีนี้มันมีคำว่า touch กับ the net the net นะคะ นักเรียนจะต้องนำมาเรียงให้มันเป็นประโยค นักเรียนจะต้องนำมาเรียงให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เขาให้มา ทั้งคำกริยาและคำขยายมานะคะ นักเรียนจะต้องมาเรียงสลับหน้าหรือสลับหลัง แล้วแต่ต้องให้ได้เป็นประโยคที่มีความหมาย นะคะ มาดูนะ ตัวอย่าง you can can นี่ไง can touch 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 the net you can touch the net แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรคะ เรียนไปแล้วเมื่อกี้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า คุณไม่สามารถจับตาข่าย บ้านเราเรียกทับศัพท์ก็คือเน็กถูกไหม คุณไม่สามารถจับแตะต้อง นะคะ แล้ว เหมือนทายแบบประมาณว่าทายแบบปริศนา กติกานี้หรือว่ากฎนี้คุณไม่สามารถจับเน็ตได้มันคือกีฬาประเภทอะไร นะคะ เพื่อนก็ตอบว่า that is นั่น นั่นวอลเลย์บอล นั่นมันก็คือกีฬาวอลเลย์บอลนะ That is นั่นคือนะคะ This is นี่คือ อันนี้อยู่ไกลตัวถูกไหมคะ That is that วอลเลย์บอลนะคะ have เอาลืมอ่านประธาน You have to walk a long way That กอบข้อไหนอ่ะ มาดูที่ก๊อปมีข้อ 5 กับข้อ 6ก๊อปมีข้อ 5 กับข้อ 6 นี่คือข้อนี้ที่เขาสนทนาอยู่ นี่คือตัวอย่างข้อนี้ที่เขาสนทนาอยู่ก็คือ walk a very long way very ก็คือเดินมาก อันนี้ก็คือ you have to walk a long way ทีนี้ครูให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ ได้การบ้านแล้ว ให้เรียนแต่งประโยค 2 ประโยคนะคะ แต่งประโยค 2 ประโยค แต่ละประโยคจะต้องมีคำตอบด้วยถูกไหมคะ เพราะมันเป็นการทายเกมปริศนาถูกไหมมันเป็นการทายอะนะ ก็คือนะคะ นี่คือข้อที่ 1 นี่คือข้อที่ 2 แต่นักเรียนห้ามเอาข้อ 7 กับข้อ 5 นักเรียนห้ามเขียนข้อที่ 7 กับข้อที่ 5 มาส่งครู นอกนั้นนักเรียนเขียนได้หมด เพราะอะไร เพราะถ้าข้อ 7 กับข้อ 5 นั้นนักเรียนลอกมาส่งนะคะ สาเหตุที่คุณครูให้นักเรียนทำเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการคิด การเขียน เพราะเราจะนำไปทำในแบบฝึกหัดนะคะ เพราะเราจะนำไปทำในแบบฝึกหัด ทุกอย่างที่คุณครูให้ทำล้วนแล้วแต่มีเหตุผล โรงเรียนแต่ละโรงเรียน การสอนย่อมแตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนได้มีการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่วิชาอังกฤษ ครูรู้ว่านักเรียนแต่ละห้องมีประสิทธิภาพในการเรียนขนาดไหน ครูจะทำให้ดีที่สุด อยากให้นักเรียนได้มีความรู้ให้ได้มากที่สุดในการเรียนออนไลน์นะคะ แต่นักเรียนบางคนนะ แต่นักเรียนบางคนไม่ได้เข้าเรียนเลย ไม่ได้ทำเลย ในขณะที่เพื่อนได้เรียนนะคะ เพื่อนคนไหนที่ได้ส่งงานเป็นปัจจุบัน ได้ส่งงานครบ สะกิดเพื่อนหน่อยนะ ถ้าหนูมีการเล่นเฟซเล่นไลน์กับเพื่อนบอกว่า เฮ้ย งานชิ้นนี้ส่งยัง ป.6 แล้วนะ มีผลต่อการเรียนการสอบด้วยนะคะ ช่วย ยังไงก็ให้นักเรียนเข้าไปดูคลิป นะคะ ช่วยไปดูคลิป ถ้าเพื่อนบอกว่า ไม่ว่าง ยังไงหนูก็ให้ข้อแนะนำข้อคิดเห็นเขาไปนะ ว่ามันไม่ยากอะไรประมาณนั้น หรือถ้ามันยาก ก็ถามมาได้นะคะ บางคนทำเสร็จแล้วไม่กล้าส่ง เพราะเห็นเพื่อน ไม่ส่ง นะคะ เพราะฉะนั้นหนูทำเสร็จแล้วหนูส่งมาเลยค่ะ ครูหลายวิชาให้ส่งแชทส่วนตัว แต่คุณครูให้นักเรียน ทำส่งในไลน์กลุ่ม เพราะครูมีเหตุผลคือให้นักเรียนได้แชร์ความรู้กัน นะคะ ผิดถูก มันย่อมมีอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ลายมือสวยไม่สวยมันก็ย่อมมีอยู่แล้ว ความแตกต่างมันมีอยู่แล้วนะคะ ขนาดนิ้วมือของเรา 5 นิ้วเรายังไม่เท่ากันเลย เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้นักเรียน ทำงานมาส่งให้ครบ นะคะ แค่นี้ครูก็ดีใจที่สุดแล้ว นะคะ ให้ส่งในไลน์กลุ่มนะลูกนะ ใครจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา เขาไม่ส่ง เขาก็ไม่มีคะแนน นะคะ คุณครูรับฟังปัญหาทุกปัญหา แต่ให้นักเรียนบอกว่าหนูไม่ได้เรียน ผมไม่ได้ส่ง เพราะสาเหตุอะไรนะคะ ตอนแรกนะคะ ว่าจะสอนหน้านี้ต่อ I like basketball because I have a roll a ball to other people นะคะ จริงๆแล้วครูจะสอนในชั่วโมงนี้แต่มานั่งนึกทบทวนดูเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา นักเรียนหลายคนยังไม่ส่งงาน นักเรียนหลายคนยังมีงานอีกหลายวิชา เพราะฉะนั้นครูสั่งวันละหัวข้อก็พอเนาะ เพราะให้นักเรียนได้ทำงานส่งกันทัน นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งรอเพื่อน คนที่เขายังไม่ส่งด้วย เราก็จะไปแบบช้าๆ และไปแบบพร้อมกันนะคะ วันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะ Goodbye see you again.